สวัสดีครับ เรียกว่าฉีกทุกกฎเกณฑ์จริงๆสำหรับความนิยมแบบถล่มทลายที่กำลังเป็นอยู่ของ LA Knight ในตอนนี้ เพราะตามปกติการที่นักมวยปล้ำสักคนจะดังเป็นพลุแตกได้เนี่ย ถ้าบทบาทเนื้อเรื่องไม่ส่ง ก็จะต้องประสบความสำเร็จอะไรสักอย่างหนึ่งที่ค่อนข้างจะยิ่งใหญ่ แต่สำหรับเคสของ LA Knight เนี่ยไม่มีสิ่งที่ว่ามาเลยนะครับ อยู่ๆวันดีคืนดีก็กลายเป็นคนที่ฮอตแบบดื้อๆซะงั้น วันนี้ก็เลยทำคอนเทนต์ขึ้นมาตอบคำถามตัวเองซะหน่อย ไขข้อข้องใจกันไปเลย ว่าอะไรคือเหตุผลที่ทำให้ LA Knight กลายเป็นนักมวยปล้ำที่ฮอตที่สุดในชั่วโมงนี้ หลังจากหาคำตอบมานานก็ยังไม่ได้สักที และนี่คือ ห้า เหตุผลที่ทำให้ LA Knight ฮอตปรอทแตกที่สุดในตอนนี้ครับ กระแสของแฟนมวยปล้ำอินดี้ เป็นที่ทราบกันดีนะครับว่าในอดีตที่ผ่านมาสมาคมมวยปล้ำที่มีนามว่า WWE เนี่ยไม่ค่อยจะมีที่ยืนให้กับบรรดานักมวยปล้ำที่เติบโตมาจากการปล้ำอินดี้สักเท่าไหร่ แต่ในระยะเวลาที่ย้อนกลับไปไม่นานเท่าไหร่เนี่ยเราก็ได้เห็นนักมวยปล้ำอย่างฟินแบลเลอร์เซธโรลินแดเนียลไบรอันเควินโอเวนหรือแม้แต่เซียมพังที่สร้างชื่อมาจากการปล้ำอินดี้ประสบความสำเร็จกับสมาคมแห่งนี้เป็นว่าเล่น โดยจากรายชื่อที่ว่ามาเนี่ยทุกคนเคยสัมผัสกับเข็มขัดแชมป์โลกมาแล้วทั้งนั้นเลยนะครับ LA Knight คือนักมวยปล้ำที่เติบโตมาจากการปล้ำกับ Impact Wrestling เอ็น ดับเบิลยู เอ แล้วก็สมาคมอิสระอีกมากมาย ซึ่งเนี่ยจะเป็นสิ่งที่แฟนมวยปล้ำ WWE ส่วนใหญ่ โดยเฉพาะแฟนๆขาจรเนี่ยไม่ทราบนะครับ หรือถ้ารู้ก็รู้นิดหน่อย แต่สำหรับแฟนมวยปล้ำแบบ hardcore ในโลกโซเชียลเนี่ยนี่คือสิ่งที่ไม่มีใครไม่รู้ ดังนั้นกระแสที่กำลังเป็นอยู่ในตอนนี้ก็อาจจะมาจากการปั่นของแฟนๆกลุ่มนี้ก็ได้นะครับ เพราะแม้จะมีจำนวนไม่เยอะถ้าเทียบกับแฟนมวยปล้ำส่วนใหญ่ แต่คิดว่าเสียงของแฟน hardcore เนี่ยก็ดังไม่แพ้ใครเหมือนกันนะ โปรโมที่โคตรเจ๋ง หลายคนอาจจะตั้งแง่กับ LA Knight นะครับ ว่าหมอนี่มันก๊อปสไตล์ของ The Rock มาบ้างล่ะ Stone Cold Steve Austin มาบ้างล่ะ แต่แต่แต่ต่อให้ก๊อปมาก็ตามนะครับ ถ้าเกิดว่าไม่มีทักษะที่ยอดเยี่ยมเป็นทุนเดิมอยู่ในตัวเนี่ย ก็คงไม่มีวันทำออกมาได้ดีหรอกเนาะ ซึ่งการโปรโมก็คือสิ่งที่ LA Knight ทำออกมาได้ยอดเยี่ยมมากๆ เมื่อ LA Knight จับไมค์ขึ้นพูด ผู้ชมทั้งในสนามและทางบ้านก็เหมือนถูกสะกดให้ต้องโฟกัสมาที่ LA Knight เท่านั้นนะครับ โดย LA Knight จะมีวลีขึ้นต้นที่เป็นเครื่องหมายการค้าก่อนพูดทุกครั้งที่บอกว่า Let me talk to ya จากนั้นก็จะมีคำว่า yeah ให้แฟนๆตะโกนตามกันอย่างสนุกสนานด้วย ซึ่งนอกจากจะสร้างความบันเทิงแล้วนะครับ มันยังทำให้ผู้ชมมีส่วนร่วมด้วย แม้จะมีคำหรือวลีเป็นจุดขายที่น่าจดจำ แต่มันจะไม่เป็นที่ยอมรับแน่นอน ถ้าเกิดว่าเจ้าของคำพูดเหล่านั้นเนี่ยไม่มีทักษะการโปรโมที่ยอดเยี่ยมด้วยนะครับ หลายคนอาจจะบอกว่าหมอนี่ก็ดีแต่ก๊อป The Rock ไม่เห็นว่าจะน่าสนใจตรงไหน ซึ่งก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่าก๊อปหรือไม่ก๊อป แต่สมมุติว่าถ้าก๊อปจริงๆเนี่ย อย่างน้อย LA Knight ก็กำลังก๊อปต้นแบบที่ดีอยู่ไม่ใช่หรอ คง character เดิมๆไว้ ลองนึกย้อนกลับไปนะครับ ก็จะเห็นว่าบรรดานักมวยปล้ำเบอร์ใหญ่ๆทั้งหลายแหล่เนี่ย จุดเริ่มต้นมาจากการรับบทตัวโกงทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น Stone Cold Steve Austin จอห์นซีนา คริสเจริโก หรือว่า The Rock นี่คือตัวอย่างของนักมวยปล้ำชื่อดังที่มีแฟนๆทั่วบ้านทั่วเมือง แต่ก่อนที่จะมีคนรักคนชอบมากมายขนาดนี้เนี่ย นักมวยปล้ำเหล่านี้เริ่มจากการถูกยี้มาก่อนนะครับ แล้วค่อยเปลี่ยนมาเป็นธรรมะในภายหลัง สำหรับสิ่งที่กำลังเป็นอยู่ของ LA Knight ในตอนนี้เนี่ย ก็คาดว่าน่าจะมาในทรงเดียวกันนะครับ นั่นคือการเริ่มจากเป็นนักมวยปล้ำฝ่ายอธรรม จากนั้นก็ย้ายฝั่งมาเป็นคนดี แต่ LA Knight ก็มีจุดที่ต่างจากซุปตารายอื่นอยู่นิดนึง ตรงที่ปกติแล้วเนี่ย เวลาที่มีการเปลี่ยนฝั่งจากร้ายกลายเป็นดี ไม่ว่าจะเป็นท่าทางหรือว่าการพูดการจา ก็จะต้องมีการปรับเปลี่ยนไปด้วยไม่มากก็น้อยนะครับ แต่สำหรับกรณีของ LA Knight จนถึงตอนนี้เนี่ย ก็ยังคง character เดิมๆไม่เปลี่ยนแปลงนะครับ ท้ายที่สุดแล้วนะครับ บางที LA Knight อาจจะย้ายฝั่งมาเป็นธรรมะเต็มตัวเลยก็ได้ โดยสิ่งที่กำลังเกิดขึ้นในตอนนี้ก็คงเป็นการค่อยๆย้ายฝั่งมาอย่างช้าๆ เพื่อคง character เดิมสมัยเป็นวายร้ายที่แฟนๆชื่นชอบเอาไว้นั่นเองครับ LA Knight จึงยังมีท่าทางที่เย่อหยิ่ง จิกกัดปากแซบเมามันเช่นเดิม ทั้งที่ไม่ใช่สไตล์ของฝ่ายธรรมะเลยนะครับ แต่สิ่งที่เป็นจุดขายก็อาจจะต้องคงไว้เพื่อสร้างความนิยมต่อไปครับ ทุ่มเทแบบเอาตาย ปัจจุบันอายุของ LA Knight ปาเข้าไปถึง สี่สิบ ปีแล้วนะครับ เรียกว่าอยู่ในช่วงโค้งสุดท้ายของอาชีพเลยทีเดียว การที่ LA Knight บอกว่าตัวเองขึ้นปล้ำมาอย่างยาวนานกว่า ยี่สิบ ปีเนี่ย ก็ไม่ใช่เรื่องโกหกมดเท็จแต่ประการใดนะครับ เพราะเส้นทางนักมวยปล้ำของ LA Knight เริ่มขึ้นตั้งแต่ปี สองพันสาม กับ Heartland Wrestling Association หลังจากนั้น LA Knight ก็ทำงานอย่างหนักก่อนจะได้โอกาสย้ายมาอยู่ เอ็น เอ็กซ์ ที รอบแรก ซึ่งผลงานก็ออกมาล้มเหลวนะครับ ทำให้ต้องออกไปตระเวนปล้ำตามสมาคมต่างๆตามเดิม รวมถึงกับสองค่ายมีชื่ออย่าง เอ็น ดับเบิลยู เอ แล้วก็ Impact Wrestling ด้วย ก่อนจะย้ายกลับมา เอ็น เอ็กซ์ ที ครั้งหนึ่ง และสร้างชื่อได้สำเร็จอย่างในปัจจุบัน ถ้าเป็นคนที่ยอมแพ้ต่อโชคชะตาเนี่ย บางที LA Knight อาจจะหมดกำลังใจไปตั้งแต่ตอนที่โดนปล่อยตัวเมื่อปี สองพันสิบสี่ ก็ได้นะครับ แต่ LA Knight ก็เลือกที่จะทำสิ่งตรงกันข้าม นั่นคือทุ่มเททำหน้าที่ของตัวเองต่อไป คว้าทุกโอกาสที่พุ่งเข้ามา แสดงให้ทุกคนเห็นถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ สุดท้ายก็เหมือนกับที่เพลงของไอดอลวงหนึ่งว่าไว้นั่นแหละครับ ว่าความพยายามไม่เคยทำร้ายคนที่ตั้งใจ ได้รับโอกาส ชีวิตนักมวยปล้ำของ LA Knight เกือบที่จะดับอนาถไปแล้วนะครับ พอบทบาทแรกหลังถูกเรียกขึ้นมาใช้งานในค่ายหลักเนี่ย ก็คือการรับบทเป็นแม็กดูพรีเจ้าของ Modeling Maximum Male Model ซึ่งมันชัดซะยิ่งกว่าชัดว่านี่คือกิมมิคที่ห่วยแตกสุดๆ ถามใครหรือแม้แต่ตัวของ LA Knight เองเนี่ยก็คงไม่มีใครต้องการนะเนาะ แต่ด้วยความสามารถที่มีเนี่ย LA Knight ก็ยังอุตส่าห์ทำให้กิมมิคที่ไม่ได้เรื่องอันเนี้ยกลายเป็นสิ่งที่สร้างความบันเทิงขึ้นมาได้ซะงั้น หลังการจากไปของป๋าวินในเดือนกรกฎาคมปี สองพันยี่สิบสอง ทริปเปิล เอช ที่เข้ามารับงานต่อก็จัดการแก้ไขสิ่งต่างๆที่ป๋าทำเละเอาไว้นะครับ ทั้งการเปลี่ยนชื่อนักมวยปล้ำ ดึงนักมวยปล้ำที่ป๋าไล่ออกไปบางส่วนกลับมา รวมถึงการคืน character ให้ LA Knight ด้วย และเมื่อได้โอกาสกลับมาอยู่ในจุดที่ถูกที่ควรเนี่ย LA Knight ก็ฉายแสงแบบที่ไม่ได้เป็นมะเร็งทันที LA Knight กลายเป็นซุปตาที่มีจุดยืนที่มั่นคง เพราะจะเห็นได้ชัดเลยนะครับ ว่าแม้จะแพ้เบรย์ ไวแอตไปแบบอเนจอนาถเนี่ย แต่ LA Knight ก็ไม่ค่อยได้รับผลกระทบอะไรใดๆเลยนะครับ ในที่สุดแล้ว LA Knight จะก้าวขึ้นมาเป็นหนึ่งในนักมวยปล้ำตัวท็อปของ WWE ได้ไหม นี่คงเป็นคำถามที่ไม่มีใครรู้ ซึ่งเราคงต้องรอคำตอบกันต่อไป แต่เชื่อว่าหลังจากนี้ในทุกก้าวที่ WWE พา LA Knight เดินไปเนี่ย ก็น่าจะได้รับแรงสนับสนุนที่ดีจากแฟนมวยปล้ำจำนวนมากนะครับ ทีนี้ก็ขึ้นอยู่กับ LA Knight แล้วล่ะครับ ว่าจะรักษาโมเมนตัมที่เกิดขึ้นเอาไว้ได้ดีและยาวนานแค่ไหน รวมถึงการเอาไปต่อยอดเพื่อก้าวไปสู่จุดที่สูงขึ้นด้วย และนี่คือ ห้า เหตุผลที่ทำให้ LA Knight ฮอตปรอทแตกที่สุดในตอนนี้ครับ มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ เห็นกระแสที่กำลังเป็นอยู่ในตอนนี้เนี่ย ก็หวังว่ามันจะไปได้ตลอดรอดฝั่งนะครับ ซึ่งก็ต้องมาลุ้นกันหลาย step ทีเดียว หนึ่งคือกระแสที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นของจริงไหม สองคือ WWE จะเอามันไปใช้ประโยชน์แบบเต็มเม็ดเต็มหน่วยหรือเปล่า และ สาม คือถ้าโอกาสมาถึงแล้วเนี่ย LA Knight จะคว้ามันไว้ได้ไหม ใครเป็น เอฟ ซี ของแกก็ต้องลุ้นกันไปยาวๆนะครับ ทุกคนมีความคิดเห็นเกี่ยวกับซุปตารายนี้ยังไง ก็คอมเมนต์มาบอกกันได้นะครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ